คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะ เป็นพวกที่ มีทั้งเสน่ห์ เมตตามหานิยม แล้วก็บารมี ครบในคนเดียวเลย อ้าวแล้วมันต่างกับวันอื่นยังไงอ่ะ เรามาดูลักษณะพิเศษคนเกิดวันอาทิตย์นะ เวลาเกิดมาแล้วเนี่ย เสน่ห์นำมาก่อนเลยอุแวอุแวเนี่ย คนมารุมล้อมกัน อุ้ม มีแนวโน้มว่าเด็กทารกที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะ จะเป็นขวัญใจของทั้งครอบครัวของทั้งตระกูลเป็นที่รักเป็นที่ ทนุถนอม นะหลายๆคนก็ เหมือนเป็นคนสำคัญมาเกิดอ่ะ จะว่าไปแล้วเนี่ย บุญเก่าก็เยอะอยู่นะคนเกิดวันอาทิตย์นะ พอเกิดมาแล้วเนี่ยจะมีคนมาห้อมล้อม มายินดีกับการเกิดนั้น คือมีทั้งเสน่ห์ แล้วก็มีทั้งเมตตามหานิยมคือ คนอ่ะพอรักเสร็จก็เมตตา น่า รู้สึกว่า อยากให้เขามีความสุขขึ้นมานะ นั่นแหละ อยากให้เขา ได้ดิบได้ดีจะมีคนมาเหมือนกับ ช่วยอบอุ้มตั้งแต่เด็กเลยพอโตมาก็ เจอตกทุกข์ได้ยาก นะ ก็เมตตาทำให้พ้นทุกข์นะ พอดีแล้วก็กรุณาทำให้มีความสุขเออนั่นแหละวาสนาของเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์ถึงพูดไม่ผิดหรอกว่าบุญเก่าเนี่ยมาดีเลย แล้วที่สำคัญนะคนเกิดวันอาทิตย์นะนอกจากมีเสน่ห์มีเมตตาดีแล้วนะ จะเป็นคนมีบารมีมาแต่อ้อนแต่ออก บารมีเนี่ยไม่ได้แปลว่า เดินมาแล้วมีลูกน้องอะไร มากมายอย่างนั้นอันนั้นมันเป็นแค่ภาพที่มันเห็นชัดๆใช่ไหม ความมีบารมีนั้นหมายถึงว่าอยากได้อะไรก็ได้ดังนั้น ถ้าพูดนะ คนเกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ ชีวิตเนี่ยนะ อยากได้อะไรเขาก็ได้ไม่ยาก เพราะว่าบางทีได้มาด้วยความมีเสน่ห์ในตนเอง บางทีอ่ะ ได้มานะ ด้วยความ ที่รู้สึกว่า มีอำนาจที่จะไขว่คว้าเอาสิ่งนั้นมาได้ อาจารย์ขอพูดเป็นสองส่วนนะ เอาส่วนของการงานการเงิน พวกเงินทองธุรกิจการค้าเนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ มีลักษณะของวาจาสิทธิ์หรือวาจาประกาศสิทธิ์คือพูดอย่างไรได้อย่างนั้นนะติดตัวมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก นะตั้งแต่อ้อนแต่ออก นะ วันอื่นเนี่ย เดี๋ยว จะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะพอพูดเสร็จแล้วคนต้องฟัง คนต้องฟังดังนั้นถามหน่อยว่าคนเกิดวันอาทิตย์ จะทำธุรกิจการค้าจะขายของจะ เจรจากับคน ให้เขาให้ความสำคัญ ให้ได้เชิงได้เปรียบได้ไหมไม่ยาก ดังนั้นจะทำธุรกิจการค้าใดๆการใช้เสน่ห์การใช้เมตตาทำให้คนเขาทั้งรัก ทั้งอยากอุดหนุนสนับสนุน แล้วก็ทั้งเกรงในบารมี อย่างบางทีเรา ซื้อของคนบางคนเนี่ย จ่ายเงินให้เขาเนี่ย จะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีเราแยกให้ออกนะ เราซื้อเขาเพราะเขาเราอยากจะ จ่ายอยากจะซื้อหรือบางทีเพราะเกรงใจหรือบางทีเพราะรู้สึก ถูกมนต์เสน่ห์เขาสะกด ถูกบารมีเขาสยบใจเราหรือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันรวมอยู่ในคนคนเดียวกันนั่นแหละ คือการหลงมนต์เสน่ห์มัดจิตของคนเกิดวันอาทิตย์เข้าให้แล้ว หนึ่งถ้าเราเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ ให้เรารู้คุณสมบัติอันนี้ของตัวเรา แล้วนำไปใช้นะ เวลาคุยกับคนนะ ให้หลอมรวมกันในตัวเราอะ ทั้งอำนาจของมนต์เสน่ห์ ทั้งอำนาจของเมตตามหานิยมทั้งอำนาจของบารมีที่ติดตัวมาแต่อ้อนแต่ออกอะ ใช้ครบใช้คุ้ม สอง ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับมนต์เสน่ห์มัดจิตของคนเกิดวันอาทิตย์โดยตรงเลยเนี่ย ถ้าเรามีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดวันอาทิตย์นะ ระวัง อย่าไปหลงเสน่ห์เขาเข้าเชียว ห้ามได้หรือเปล่าไม่รู้นะห้ามหลงเสน่ห์ เพราะถ้าหลงเสน่ห์คนเกิดวันอาทิตย์เมื่อไหร่นี่ ยากที่จะถอนใจออกมา เพราะคนวันอาทิตย์นั้นน่ะ เวลาเราหลงรักเขาแล้วเนี่ย มันแยกไม่ออกว่าหลงรักเพราะ เพราะรักเขาหรือยอมสยบให้เขา หรือรู้สึกว่าต้อยเขาเป็นผู้นำชีวิตนี้มันถึงจะไปได้ ขาดเขาไม่ได้ทำนองเนี้ย เมื่อมารวมๆกันจึงกลายเป็น คำเดียวเลยนะ เรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำที่เราขาดเขาไม่ได้เดี๋ยวชีวิตเรา จะไม่ปลอดภัยจะไปในทางที่ ไม่รู้จะไปทางไหน ดังนั้นมันจึง มีคนบางคนหลายๆคนที่บอกโอ้ขาดคน รักคนเนี้ยที่เกิดวันอาทิตย์นั้นไม่ได้เลย พอเข้าใจเสน่ห์ของเขาใช่ไหมดังนั้น ถ้าเราจะ หลงเสน่ห์เขาเราก็ เป็นเด็กดีเป็นส่วนมากนะ คนเกิดวันอาทิตย์ที่เหลวไหลก็มีแต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์ที่มีลักษณะของ ดวง คนดวงอาทิตย์ที่ดีอ่ะ อันนี้อาจารย์พยายามพูดให้เข้าใจง่ายๆนะถอดจากภาษาโหราศาสตร์มา คนที่มีลักษณะของดวงอาทิตย์ที่ดีที่อยู่ในตัว ก็จะมีลักษณะผู้นำที่ดีกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมีความเมตตามีทั้งบารมีมีมีทั้ง ความมีเสน่ห์อยู่ในคนเดียวกันแล้วถ้าให้เขานำพาชีวิตไปไม่ผิดหวัง อ่ะทีนี้ตัดกลับมา แล้วถ้าเราอ่ะ เป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย เพิ่งรู้จักใช้เพชรเม็ดนี้ <laughs> อาจารย์เปรียบเทียบว่าเพชรเม็ดนี้มันก็เหมือนกับคุณสมบัติ ที่โดดเด่นที่ติดตัวเรามาข้ามภพข้ามชาติติดตัวเรามาแล้วเราใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ เพชรมีค่าใช่ไหมคุณสมบัติเราก็มีค่าเฉกเช่นนั้นแหละ เวลา จะผูกสัมพันธ์กับใคร จะให้ใครเขารัก ถ้าอันดับที่แบบ ห่างๆก่อนนะคำพูด เราเป็นคนที่พูดจามีวาจาสิทธิ์ ดังนั้นไม่ต้องพูดเล่นเยอะคนเกิดวันอาทิตย์นะ พูดสิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญจริงๆเน้นๆนะ เราเป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องไปเล่นมุกตลกหรือว่าต้องไปทำอะไรแบบเยอะแยะมากมายพูดสิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญจริงๆนิ่งๆสวยๆหล่อๆไปแล้วมันก็ จะไปประทับจิตประทับใจคนเอง นี่คือลักษณะของวันอาทิตย์นะ สองนะ เวลาที่เราอ่ะ จะผูกจิตมัดใจคนเนี่ย ให้คงความมั่นใจลักษณะผู้นำ เราอยากได้อะไรอ่ะเราก็แสดงออกชัดเจนแล้วเราก็ ใช้ความสามารถควบคุมบังคับบัญชาให้มันได้สิ่งนั้น เราก็เสริม นะ เสริมแค่ การที่เราอ่ะ รู้จักที่จะ ปลอบประโลม หรือเกลี้ยกล่อมคน เพราะว่าโดยพื้นฐานของเกิดวันอาทิตย์มีลักษณะของ การ มีความสุนทรี การมีรสนิยมการรู้จักเลือกคนรู้จักเลือกของเลือกสถานที่ใครอยู่ใกล้คนเกิดวันอาทิตย์นะ จะได้ของที่ชั้นเลิศที่สุด กินดีที่สุดอยู่ดีที่สุดมีรสนิยมมากที่สุด ดังนั้นมันก็เหมือนกับได้ มารู้จักกับบุคคลที่ มีคุณภาพ บุคคลที่รู้จักเลือกสรร บุคคลที่รู้จักเลือกสรรแล้วเลือก เลือกใครบางคน ก็นับว่าคนคนนั้นก็มีโอกาสที่จะรู้สึกดีใจว่าเราเป็นคนที่คู่ควร นั้นเสียงเกิดวันอาทิตย์นะ ทำในสิ่งที่อาจารย์พูดการพูดจา การมีรสนิยมการรู้จักควบคุมบังคับบัญชาแล้วก็รู้จักปลอบประโลมแล้วลดความรุ่มร้อนใจเย็นลง เวลาที่เราอ่ะ จะเสริมจะเน้นลักษณะของ การใช้ตะกรุดที่อาจารย์เนี่ย ทำมาให้ ออกผลสองประการ ประการแรกคือถ้าเกิดพกพา จะมีผลกับบุคคลทั่วไป แต่ถ้าหากว่าก่อนนอนเนี่ยนะ เราอยากให้ตะกรุดเนี้ยออกผลเฉพาะเจาะจงกับคนที่เป็นเป้าหมายเรานะตะกรุดดอกไม่ใหญ่นะ ดอกขนาดนี้เรียกว่าตะกรุดยันต์สั่งรักที่อาจารย์ปลุกเสกมาให้คนเกิดวันอาทิตย์ใช้นะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ เมื่อบูชาตะกรุดนี้ตอนกลางวันพกพา ส่วนกลางคืน ถ้าเราอยากให้ใครที่คิดถึงมากพิเศษเอาตะกรุดนี้นะวางไว้ใต้หมอน ที่เรานอนเรานึกถึงหน้าเขาไว้ชัด ตะกรุดยันต์สั่งรักเนี่ยจะทำหน้าที่ไปหล่อหลอมกล่อมเกลาจิตใจให้เขาเนี่ยคิดถึงเราอยากคุยกับเราเผลอๆฝันถึง แล้วก็มีโอกาสก็ได้มาเจอกับเรา แบบธรรมชาติเป็นตะกรุดสายขาว ขอให้รับไปบูชาสอบถาม